คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ที่ประเทศอินเดียกำลังมีการระบาดของไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่านิพา นี่ถือเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทำให้คนทั่วโลกกังวลมาก เพราะเมื่อพูดถึงไวรัสตัวนี้ คนมักจะนึกถึงตัวเลขที่น่ากลัว นั่นคืออัตราการตายที่สูงมาก ผมเข้าใจดีครับว่าพอได้ยินข่าวแบบนี้ ความรู้สึกไม่สบายใจเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากมาชวนคุณนั่งลงคุยกัน เพื่อที่เราจะได้มาเจาะลึกเรื่องไวรัสตัวนี้อย่างมีสติ และเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยกันครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า จริงๆ แล้วมันคืออะไร ติดต่อได้อย่างไร อาการแบบไหนที่ต้องระวัง และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะปกป้องตัวเองและคนที่เรารักได้อย่างไร มีเรื่องหนึ่งที่ฟังดูแปลก แต่ผมอยากแชร์ให้ฟังทันทีเลยก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะอันตรายมาก แต่บางทีเราอาจจะไม่ต้องตื่นตระหนกเหมือนตอนที่โควิด-19 มาใหม่ๆ ก็ได้ ส่วนเหตุผลจะเป็นเพราะอะไรนั้น มาลองฟังรายละเอียดหลังจากนี้กันเลยครับ ตามข้อมูลล่าสุดจากทางอินเดีย พวกเขาประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสนี้แล้ว 5 คน ในจำนวนนั้น 2 คนแรกเป็นพยาบาลชาย 1 คน และพยาบาลหญิง 1 คน หลังจากนั้นรายชื่อก็เพิ่มมาอีก 3 คน ซึ่งประกอบด้วยหมอ 1 คน พยาบาลอีก 1 คน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีก 1 คน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าคนที่อยู่ด่านหน้าในการรับมือกับโรคกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่สูงมาก จริงๆ ขณะนี้ทางการอินเดียยังต้องใช้มาตรการกักตัวอย่างเข้มงวดกับคนอีกกว่า 100 คนที่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ตอนแรกหมอก็ยังสับสนเพราะไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ แต่หลังจากตรวจอย่างละเอียดแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นไวรัสนิปาห์ครับ เมื่อได้ยินว่าอัตราการตายอยู่ระหว่าง 40-75% คุณคงจะรู้สึกเสียวสันหลังวูบเลยใช่ไหมครับ แต่คุณครับ อัตราการตายที่สูงจนดูโหดร้ายขนาดนี้แหละ ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราพอจะเบาใจได้บ้างว่ามันยากที่จะระบาดไปทั่วโลก เหตุผลนั้นง่ายมาก และเป็นตรรกะทางการแพทย์เลยครับ เมื่อคนติดไวรัสนิปาห์ อาการมักจะเริ่มค่อนข้างเร็วและรุนแรงมาก คนที่ป่วยหนักขนาดนั้นมักจะทำได้แค่นอนอยู่กับที่ หรือต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินทันที โดยไม่มีแรงจะเดินไปไหนมาไหนเพื่อแพร่เชื้อได้เลย สิ่งที่ยิ่งฆ่าโฮสต์ได้เร็วเท่าไหร่ ก็มักจะมีแนวโน้มที่จะแพร่กระจายได้น้อยลงเท่านั้น เรื่องนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับโควิด-19 ที่อัตราการตายต่ำกว่ามาก แต่แพร่กระจายได้เร็วสุดๆ เพราะหลายคนติดเชื้อโดยไม่มีอาการชัดเจน ดังนั้นแม้ว่าเราจะต้องระมัดระวัง แต่ก็อย่าให้ความกลัวมาครอบงำจนเสียความสงบไปนะครับ ความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดและวิธีการโจมตีของไวรัสนิปา เพื่อทำความเข้าใจไวรัสตัวนี้ให้มากขึ้น เรามาย้อนเวลากลับไปตอนที่มันถูกพบครั้งแรกที่มาเลเซียกันครับ บริเวณใกล้แม่น้ำนิปา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อนี้นั่นเอง ตอนนั้นคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เลี้ยงหมู แล้วจู่ๆก็เกิดโรคประหลาดที่ทำให้สมองอักเสบรุนแรง ตอนแรกวงการแพทย์นึกว่าเป็นไวรัสไข้สมองอักเสบเจแปนิสอ แต่สิ่งที่มันดูไม่สมเหตุสมผลก็คือ แม้แต่คนที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้สมองอักเสบเจแปนิสแล้วก็ยังติดโรคนี้อยู่ จากความสงสัยนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงได้ค้นพบไวรัสชนิดใหม่เอี่ยม ซึ่งมี host ตามธรรมชาติคือค้างคาวแม่ไก่ หรือค้างคาวกินผลไม้ ไวรัสนิปาอยู่ในกลุ่มไวรัสขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าพารามิกโซวิริเด ถ้าชื่อนี้ฟังดูไกลตัวไปหน่อย คุณลองนึกภาพว่ามันเป็นญาติของโรคอย่างคางทูมหรือหัดที่เราคุ้นเคยกันดีก็ได้ ในกลุ่มนี้ยังมีตัวที่ทำให้เกิดคออักเสบหรือหลอดลมอักเสบที่พบได้บ่อยๆด้วย แต่ว่านิปาจัดอยู่ในกลุ่มย่อยที่อันตรายกว่าที่เรียกว่าเฮนิปาไวรัส มันมีฝาแฝดชื่อว่าเฮนดราซึ่งเคยระบาดในออสเตรเลียในกลุ่มม้า อย่างไรก็ตามจุดที่ต่างกันมากที่สุดและน่ากังวลที่สุดคือเฮนดรามีวัคซีนสำหรับม้าแล้ว แต่นิปาตอนนี้เรายังไม่มีวัคซีนและยังไม่มีการรักษาเฉพาะทางสำหรับมนุษย์เลยครับ โครงสร้างของไวรัสนิปาค่อนข้างพิเศษ เพราะมีสาย RNA ที่ยาวกว่าไวรัสชนิดอื่นในกลุ่มเดียวกัน ด้านนอกถูกหุ้มด้วยเปลือกที่มีปุ่มโปรตีน ดูคล้ายกับโครงสร้างของไวรัสโควิดเลยครับ และด้วยเปลือกหุ้มตัวนี้เองที่ทำให้มันไวต่อแอลกอฮอล์มาก นั่นหมายความว่าแอลกอฮอล์สามารถฆ่าไวรัสตัวนี้ได้ แต่คุณต้องจำไว้นะครับว่าต้องใช้แอลกอฮอล์ล้างมือที่มีความเข้มข้น 70% ขึ้นไป เพื่อทำความสะอาดมือและพื้นผิว ไม่ใช่การดื่มเหล้าเพื่อป้องกันโรคนะครับ การดื่มเหล้าขาวหรือยาดองไม่มีผลในการยับยั้งไวรัสเลย แถมยังจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณแทนด้วยครับ ไวรัสชนิดนี้ติดต่อสู่คนผ่านการแพร่เชื้อจากสัตว์ หรือจากคนสู่คน มันอยู่ในสิ่งคัดหลั่งอย่างน้ำลาย ปัสสาวะ หรืออุจจาระของค้างคาวแม่ไก่ ถ้าเราบังเอิญไปกินผลไม้ที่โดนค้างคาวกัดกิน หรือสัมผัสโดยตรงกับหมูที่ติดเชื้อ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคก็สูงมากครับ แม้แต่การปีนต้นไม้ที่เป็นที่อยู่ของค้างคาว หรือพยายามเอาค้างคาวมาเลี้ยง ก็เป็นการกระทำที่อันตรายสุดๆ มีเรื่องน่าสนใจแต่ก็น่ากลัวคือค้างคาวไม่ตายจากไวรัสตัวนี้ เพราะมันวิวัฒนาการมาเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้ว แต่พอไวรัสกระโดดมาสู่สิ่งมีชีวิตอื่นอย่างคน มันจะดุร้ายมาก เพราะร่างกายเราไม่เคยเจอหน้ามันมาก่อน ที่ประเทศไทย ค้างคาวแม่ไก่เหล่านี้ก็มีอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วครับ แต่เราไม่เคยมีรายงานการติดเชื้อนิปาเลย ดังนั้นถ้าเราไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของพวกมัน โอกาสติดเชื้อก็ถือว่าต่ำมากๆครับ การต่อสู้อันดุเดือดในห้อง ICU สมมุติว่าถ้ามีคนติดไวรัสนิปาขึ้นมา เส้นทางของโรคนี้จะเป็นอย่างไร ปกติแล้วหลังจากระยะฟักตัวประมาณ 4-14 วัน อาการแรกเริ่มจะดูเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ที่ค่อนข้างหนักครับ คนไข้จะมีไข้ ปวดหัวรุนแรง เจ็บคอและไอ ไวรัสจะเริ่มโจมตีจากช่วงคอแล้วลามลงปอดอย่างรวดเร็ว จนเกิดปอดอักเสบรุนแรง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดจะเกิดขึ้นภายใน 24-48 ชั่วโมง หลังจากนั้นเมื่อไวรัสเริ่มโจมตีขึ้นสมองโดยตรง ทำให้เกิดภาวะสมองอักเสบเฉียบพลันจนคนไข้ชัก หมดสติ โคม่า และเสียชีวิตได้ครับ ต่อให้โชคดีรอดชีวิตมาได้ หลายคนก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกเลย เพราะทิ้งรอยโรคไว้ในสมองอย่างหนัก เช่น พฤติกรรมเปลี่ยนไป ความจำเสื่อม หรือกลายเป็นโรคลมชักไปตลอดชีวิต ในสภาพแวดล้อมทางการแพทย์ การดูแลคนไข้นิปาต้องใช้มาตรฐานที่เข้มงวดสุดๆ หมอและพยาบาลต้องใส่ชุดป้องกันพิเศษที่ดูเหมือนชุดอวกาศ ต้องใช้หน้ากาก N95 และปกปิดร่างกายมิดชิดเพื่อไม่ให้โดนสิ่งคัดหลั่งใดๆเลย ในห้องแลบไวรัสตัวนี้ต้องถูกจัดการในระดับความปลอดภัยทางชีวภาพสูงสุดคือระดับ4นั้น เพราะมันอันตรายมากครับ เมื่อคนไข้มาถึงโรงพยาบาลด้วยอาการปวดหัวและไอ มันยากมากที่จะแยกแยะออกจากไข้หวัดทั่วไป แต่หมอจะต้องระวังอย่างเต็มที่ ถ้าเห็นว่าระดับออกซิเจนในเลือดลดลงเร็วเกินไป และมีสัญญาณว่าสมองเริ่มโดนทำลายตามมา ในแง่การรักษา เนื่องจากยังไม่มียาเฉพาะทาง หมอจึงเน้นไปที่การประคับประคองและรักษาชีวิตคนไข้เป็นหลัก มียาต้านไวรัส 2 ตัวที่เคยทดลองใช้คือไรบาวิริน และเรมเดซิวี ซึ่งเป็นยาที่ใช้รักษาโควิด แต่ผลลัพธ์กับนิปายังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ และยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดครับ ในห้อง ICU หมอจะต้องใช้มาตรการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เริ่มจากการช่วยหายใจด้วยการใส่ท่อ และถ้าจำเป็นก็ต้องใช้เครื่องเอคโม หรือหัวใจและปอดเทียมทันที คนไข้นิปาเสี่ยงต่อภาวะเลือดออกในปอดมาก คุณอาจจะสงสัยว่าเลือดออกในปอดจะทำให้ตายเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆ แล้วทางเดินหายใจเรามันเล็กนิดเดียวครับ แค่มีเลือดอุดตันแค่นิดเดียว คนไข้ก็หายใจไม่ได้และตาย เพราะขาดออกซิเจนรุนแรงแล้วครับ นอกจากนี้การควบคุมภาวะสมองบวมก็สำคัญไม่แพ้กัน เมื่อสมองอักเสบและบวม มันจะไปกดทับโครงสร้างสำคัญ โดยเฉพาะตรงจุดเชื่อมต่อกับไขสันหลังที่ควบคุมการเต้นของหัวใจและการหายใจ เพื่อลดแรงดันในกะโหลกศีรษะ หมอมักจะใช้วิธีฉีดน้ำเกลือความเข้มข้นสูงเข้าเส้นเลือดครับ ถ้าน้ำเกลือปกติมีความเข้มข้นแค่ 0.9% แต่ในกรณีฉุกเฉินนี้ หมออาจใช้แบบเข้มข้นถึง 20% เพื่อฉีดอย่างรวดเร็ว แล้วตามด้วยแบบ 3% เพื่อดึงน้ำออกจากเนื้อสมอง ช่วยให้สมองที่บวมอยู่ฝ่อลง ขณะเดียวกันก็มีการปรับเครื่องช่วยหายใจเพื่อขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายให้มากที่สุด เพราะเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดต่ำลง เส้นเลือดในสมองจะหดตัว ช่วยลดปริมาตรของสมองที่บวมได้ แต่ทางนี้ทำได้แค่ประมาณ 48 ชั่วโมงแรกเท่านั้น และต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้สมองขาดเลือดไปเลี้ยงครับ การต่อสู้นี้ยังต้องเฝ้าดูอวัยวะอื่นๆทั้งหมดด้วย เพราะเมื่อปอดและสมองพังทั้งร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตับ ไต ไปจนถึงระบบการแข็งตัวของเลือดก็จะพังตามไปด้วย หมอต้องควบคุมระดับน้ำตาล ลดไข้ให้สนิท เพราะไข้สูงจะยิ่งทำให้สมองอักเสบหนักกว่าเดิม แม้แต่ในช่วงวันแรกๆ คนไข้ก็อาจจะไม่ได้รับอาหารเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ลำไส้เน่า เนื่องจากร่างกายกำลังทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปที่การรักษาชีวิต ทุกอย่างในห้อง ICU ตอนนั้นขึ้นอยู่กับความอดทนของทีมแพทย์ และแรงต้านทานของตัวคนไข้เอง โดยหวังว่าร่างกายจะกำจัดไวรัสออกไปได้ หลังจากผ่านช่วงวิกฤตมาได้ กระบวนการฟื้นฟูร่างกาย ทั้งการเคลื่อนไหวและระบบประสาท ก็ยังเป็นเส้นทางที่ยาวไกลและยากลำบากมากครับ แม้ว่าสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปจะฟังดูน่ากลัว แต่คุณต้องจำไว้นะครับว่า ความรู้คืออาวุธที่ช่วยให้เราไม่กลัวแบบไม่มีเหตุผล การเข้าใจเรื่องนิปาห์ช่วยให้เรารู้วิธีป้องกันที่ถูกต้อง ไม่ไปสัมผัสค้างคาวและสัตว์ป่า พร้อมกับรักษาความสะอาดส่วนตัวให้ดี การระบาดที่อินเดียเป็นบทเรียนเตือนใจเราเรื่องความหลากหลาย และความอันตรายของโรคจุลชีพ แต่มันไม่ใช่จุดจบ ถ้าเรามีการเตรียมพร้อม และรับมืออย่างทันท่วงทีทางการแพทย์ ผมหวังว่าข้อมูลที่ชัดเจนและละเอียดนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีขึ้นนะครับ เพื่อร่วมกันส่งต่อความรู้ดีๆ และสร้างวิถีชีวิตที่ปลอดภัยขึ้น ผมมีภารกิจเล็กๆ มาท้าทายคุณครับ ลองสละเวลาสัก1 นาที เพื่อเช็คแหล่งที่มาของผลไม้ในตู้เย็นวันนี้ และฝึกนิสัยล้างผลไม้ด้วยน้ำเกลือหรือน้ำยาล้าง โดยเฉพาะก่อนกินทุกครั้งนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์และช่วยคลายกังวลได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนและคนรักของคุณ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุขภาพดีๆ ในครั้งต่อไป การติดตามของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากครับ สวัสดี และพบกันใหม่ในการเดินทางสำรวจความรู้ทางการแพทย์ครั้งหน้านะครับ ขอให้คุณและครอบครัวปลอดภัย และมีสุขภาพแข็งแรงเสมอครับ